Oh, okay. oh. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Oh, okay. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. ฐานก่อนเอามือปั่นะไม่ต้องเป่านะน้ำลายเต็มคลิกขอให้คนอื่นมั่งก็ได้เหก่ไิชีของงด้วยอะไรขอให้ไลี งอแข่งงอขาไม่นั่งคัดสมา <ñ or> มเ,เ,ด,าาเามด็กนะดีชนะอบแนะข่งแรงนะคะโอเคแอปปีเบิร์ดเดดดูไม่เป่านะอามือปัดดีกว่าน้ำลายเต็มเฮ้ยคอยอ่ะพ่อยังไม่ได้่านเลยมั้งไม่เป็นเด็ดีนะตั้งใจเรียนนะแข่งแรงนะ